อะไรนะ แม่ปอนนี่ไงเมื่อกี้หอบหอบหญ้านะ หอบหญ้าเข้าไป เพิ่มทรัพย์อยู่ค่ะน้อง อ๋อโดโด้ก็คือพ่อของดาวเรืองใช่ไหม เออเนาะ อ๋อเป็นพ่อลูกกันใช่ไหม ยังอยู่ค่ะคุณแม่ ยังยัง ไม่รู้อยู่
คุยด่ามันอยู่เนี่ยมันงี่เง่า เนี่ยนี่ของเธอก็เรียกแหย่งใช่ไหม แหย่งใช่ไหมอ๋อเธอมีแต่เธอไม่ได้
พร้อมพร้อม ทุกวันนี้ยังโชคดีนะน้องมีช่องเมื่อก่อนน้องไม่มีช่องนะ เมื่อก่อนก็เลยเป็นสะพานบุญช่วยให้คุณแม่ซื้อโทรศัพท์ให้น้องจนน้องนะมาเปิดช่องเมื่อก่อนน้องไม่มีช่องเมื่อก่อนก็ไปเล่ขายยาแถวแถวเพิ่มทรัพย์ใต้สะพานแหละให้น้องหุ่นร้องเพลง อ่ะเริ่มเริ่มแรกจากช่องเพิ่มทรัพย์น้องเมื่อก่อนเขาเป็นช้างไม่มีช่องเขาจะปลูกแถวใต้สะพาน แล้วก็ไปขายยาอยู่ตรงนั้นก็เลย ให้น้ององุ่นร้องเพลงนะคะ ซื้อแหละเมื่อวานมาติดกัน ก็เลยให้จนนะคะตอนนั้นมีคุณพ่อไพรัตน์มั้งช่วยซื้อโทรศัพท์ เปิดช่องให้น้ององุ่นมีคุณพ่อไพรัตน์มีคุณแม่แป้งหลายท่านเลยเข้ามาช่วยช่วงนั้น จนมีช่องเพิ่มทรัพย์ทุกวันนี้เมื่อก่อนเขาไม่มีช่องนะเขาไม่ได้ไลฟ์สด เพราะว่าลุงงาเขาก็ไม่เป็น มีน้ององุ่นมาช่วยนะเปิดช่อง อ๋อบ้านสามสาวจ้าจากคุณแม่สุมาลีบ้านสามสาวขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวทะเลาะกำลังไป เดี๋ยวไปส่งให้เลย เดี๋ยวไปส่งให้เลย ไปส่งสามสาวก่อนนะคะขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณควานจอยจ้าจากคุณแม่สุมาลีนะคะ คุณแม่สุมาลีเนาะ โอเคจ้าขอบคุณบ้านสามสาวด้วยนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่สุมาลีขอบพระคุณนะคะบ้านควานจอยนะคะอุดหนุนนะคะย่านะคะขอบพระคุณค่ะ
อะหมูอะหมู
ไปรถไปส่งบ้านสามสาวก่อน
ฮะ
ไปส่งบ้านสามสาวก่อนสามสาวดาวซิ่ง
สามสาวดาวซิ่ง อ่า
ขอบคุณแม่สุมาลีหกสิบมัดนะคะ วันนี้มีน้ำหวานมีค่ะคุณแม่จ๋าน้ำหวานก็มีข้าวก็มีนะคะ ข้าวหมากก็มีนี่น้ำหวานก็มีขวดละยี่สิบข้าวหมากก็ชุดละร้อยข้าวมันไก่ก็ เอ่อย่าหกมัดหนึ่งร้อยใช่ค่ะคุณแม่วีนาเพราะว่าได้เจ้าเดิมแล้ว แต่ก็แอบสงสารคุณตานะแต่แกอยู่ไกล วันนี้มีไหนข้าวเอาข้าวมาชุดเดียว วันนี้มีเป็นข้าวมันไก่นะคะเสร็จแล้วนะคะ ท่านไหนจะรับในได้หอบ ไปจงเราดูสั่งแล้วอะไร ข้าวมีจ้านะคะ มีข้าวมันไก่นะคะวันนี้สามสิบชุดแจกควานได้นะคะ วันควานหิวข้าวกันละมั้ง ข้าวมันไก่มีสามสิบชุดนะคะ นี่นะคะข้าวมันไก่ มีข้าวมันไก่มีของหวานเซ็ตละหนึ่งร้อยก็จะมีข้าวมีน้ำนะคะ อันนี้นะคะคุณแม่ มีข้าวมันไก่มีของหวานแล้วก็มีน้ำชุดละร้อยนะคะมีสามอย่าง ข้าวหมากก็ชุดละร้อยนะถุงใหญ่นี้เลย ท่านไหนจะแจกคอนควานได้นะคะมากันหลายบ้าน เมตตาแจกคอนควานได้นะคะมากันหลายบ้านเลยวันนี้ จำไม่ครีมจำไม่ครีม
อ่ะง่ายจะโตก็สู้แล้ว
ตัวแล้วบ่ล่ะ
น้องไปยาปุ่น
ปน
เออ
อ๋อ
น้องยาปุ่น แต่แต่แต่น้องไปหั่นมาไปเออ ยาเต็มแล้วแล้ว
แล้วก็เลยโตเลยโตอ่านปลากล้วย อันนี้มากันหลายบ้านนะคะสวัสดีคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกทุกท่านนะคะ ร้านข้าวอยู่ฝั่งนี้นะคะไม่มีที่ยืน ร้านข้าวอยู่ฝั่งนี้คุณยายกินไม่สนใจใครเลยใครเลยยายบัวลอย โอ้ยายจ๋ายาย ยายจ๋ายายบัวลอย มาค่ะคุณแม่จ๋าท่านไหนจะเอ็นดูควานแม่ยายเอาถุงออกแน่นอนถุงยังไปโยนหัน อันนี้มีนมเย็นๆนะคะยายบัวลอยก็มาใช่ค่ะแม่ไม่มีที่ยืน มากันหลายเชือกมากันหลายบ้าน ว่าหน้าร้านได้นะคะ สวัสดีผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านนะคะ คุณยายเคียวเอื้องเลยอะค่ะ บิกินี่ม่วงตะมุตะมิ <laughs> อ่าเมตตาได้นะคะ คุณแม่ผลไม้หน้าร้านนะคะ อ๋อ เลยที่ยืน วันที่ยี่สิบจูเด้อแม่นะจูวันที่ยี่สิบก็ได้จู อาแม่เกรดนะจูวันที่ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง